สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมเอฟซีท่านช่องนะครับทันที่ำวาติดตามรับชมทั้งช่องเบ้าอีสานที่เกณนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็นเดินทางมาอยู่ที่สถานธรรมพรมปัญโยนะครับบ้านคอยนะครับอยู่ที่ตำบลบานการอำเภอพุทธส่์จังหวัดบุรีรัมนะครับซึ่งตอนนี้เลขกซองนะครับกําลังเป็นกระแสนะครับเพราะว่าปูห่แค่ สองตัวสองหางเท่านั้นนะครับเลขซองห้าแสนนะครับที่พี่น้องได้ติดตามล้งค้นก็อาจจะได้โชคล้งคกนอาจจะบ่ได้โชคนะครับก็งวดนี้เขาจะมาตามเลขซองแต่ว่าปูยังบบทันได้ให้เลขซองนะครับปูนัดวันเสาร์นะครับปูนัดวันเสาร์ว่าเลขซองนี่ห้มาเอาวันเสาร์ื้นนี้วันพฤหัสนะครับวันพฤหัสได้อีกมือเดียวครับอีกมือเดียวอีกมือเดียวเลื่อนไปมือนึงเดี๋ยวเขาจะมากันไหมอีกรอบหนึ่งสําหรับเลขซองของปูฐานดําแต่ว่า อีกที่หนึ่งที่เขาจะลืมบ่ได้นั่นก็คือเลขเสานะครับเสากุติตรงนี้นะครับกุติหลังนี้โอ้นี่ครับอันบังปลานี่ครับอยู่หนารถคันนี้เนาะเสากุตินี่ออกทุกงวดขึ้นกันอย่าลืมเลขตรงนี้ขึ้นกันนะครับเลขตรงนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินกับคููให้บังอีกนะครับงวดที่แร้กว่าเข่าศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้าเดี๋ยวเข้าไปเบังนะครับมีอยู่สองเสามีอยู่สองเสาแล้วตัวเลขเนี่ยที่แอดมินกับให้เนี่ยถึงทุกงวดขึ้นกันนะครับ ใชๆก็ว่าเขาจับปลีกใส่กันเอาถ้าพี่น้องบ่ามักพี่แอดมินจับให่จับเอาเองนะครับจับเอาเองแอดมินจัดทายให้เบิ้งนะครับส่วนแอดมินจับให้พี่น้องมักน้ำก็เอาไปมีเคาะปีกนาเบิ้งนะครับถ้าบ่ามากักบ่ชอบก็จับเอาเองหรือว่าบ่ามากักบ่ชอบเลยเบิ้งแล้วก็ผ่านๆไปเนาะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ้งกันเลยครับหลวงปู่มีแขกมาพอดีตอนนี้เนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ้งตัวเลขเสาแรกแล้วก็เสาที่สองว่าตัวเลขตัวใดออกไปแล้วแน่เหลือตัวเลขตัวใดที่เฮาจะจับคู่ให้ มันน่าจะออกในงวดวันที่16บหพฤษภาคม2565ันบห้าพว่นะครับไปเบิ้งกันเลยครับผมไปกันเลยครับเดี๋ยวจะ,จะไปสง่งให้เบิ้งเนาะเพิ่มีแขกมานะครับปูมีแขกมาอเดี๋ยวมือนี้เข้าเอาตัวเล็กยู่เสาต้นคูณคนนะครับเนาะ ดีนครับเด้อเดี๋ยวพามาเป็นไกลๆตัวเลขที่ออกงดที่แล้วนะครับขนาดหนึ่งศูนย์นี่ยังออกไปแล้วนะครับหนึ่งศูนย์นี่ยังออกไปแล้วนี่ครับแปดเก้าหาเจ็ดพวกนี้ออกหมด่ลเราครับงดที่แล้วแอดมินจับคู่ให่งบ่มีคู่สี่จับให้แล้วครับแล้วเอาศูนย์กับเก้าจับให้เอ็ซีแฟนชงนะครับหลายๆท่านไปเบิ้งกยัดถืออยู่นะครับศูนย์เก้านะครับงวดนี้ แอดมินก็จะจับให้คือเก้านะครับส่วนที่เหลืออยู่หนึ่งเก่าอีกคือสี่ป้จับนะครับหนึ่งเจ็ดกับป้าจับนะครับเพราะว่าออกไปแล้วหนึ่งศูนย์าจับศูนย์เก้าป้าจับนะครับแอดมินจะจับให้ขณะาจะเหลืออยู่ศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ดนะครับเด้อเราก็นึ่งหายตัวหนึ่งนะครับตามที่แอดมินขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเด้อตาพที่น้องจับเองได้กะจับตามตัวเลขมีแค่นี้นะครับตัวเลขมีสามีดูเสานะครับอันนี้เป็นเสาแหลกนะครับ เดี๋ยวอีกเสาหนึ่งเขาไปเบื้งกันนะครับไปเบิ้งกันอันนี้เสานี้ตามนี้ทียนนี้จับให้ไปครับเด้อับผมมหาหลวงปู่เนาะมึงมีวันเพื่ออไครับศุกเสาอาทิตย์อาทิตย์ไหนบอางทานบอก ่น <łość> ือ้านี่เยีแล้วเราก่อว่าใหม่เดน้า่อนว่าเทยม่ดีแล้วยังยังหม่ใหม่อ้ยวัดงพ่อพม่้องเอออยู่ท้งคงไอจอดรถทั้งคงทังกับบ้าบ้านเขาเนี่ยหลวงนี่แอดมินหลวงนี่ รวมรวมรวมถ้าพี่น้องมาช้อนดึงท่านหลังจับน่อยนะครับรวมอันนี้เป็นศาลาปฏิบัติธรรมของหลวงปู่นะครับมีหลังนี่นะครับที่เป็นถือรางวัล12ล้านนะครับเป็นมาสางไหยนะครับหลังงามอยู่ถูก12ล้านนะครับจากแม่ตะเคียนที่อยู่ด้านหน้าเลยครับเป็นมะสางไหยอันนี้เป็นศาลนะครับเป็นศาลยุดด้านหลังมองเรีนิ้งหนังไทยอยู่นี่นี่แหละครับเป็นมาสางไหยนะครับ เป็นมาสางร้านหนีให้นะครับสิบสองล้านแต่เลขยู่เสาใหม่ออกทุกหมดแต่จับคู่ถูกนะเสาหนึ่ง a d m i จับให้แล้วเนาะเดี๋ยวเข้ามาเบิ้งเสานีกันครับเอาไปเบิ้งกันเลยครับเ๋ย a d มินจับคู่ให้เบิ้งอีกเท่านึงด้วยครับเด้อตัวหนี่นะครับส่วนมากเสานีก็ออกไปหลายตัวเร็วคือกันนะครับออกไปหลายตัวเร็วคือกันคือเป็นเหลี่ยม สี่สี่หกเจ็ดห้าเก้าสี่หนึ่งอะนอนเดอยากจับคู่เองเ็ลองจับบึ้งเดี๋ยวอนจับให้บึ้งอีกท่านหนึงนะครับมีเ้อครับเด้องตัวเลยูคสองเสาแค่นี้ล้วครับมันเางบงที่มเยงหดี๋ยวล้ให้ลูกนเงยเอาไอ้คนเงี้ยเอาเราก็ไปซอยแจ้งเงาหมเจ้าก็ยังคอยตัวมานน้สเมื่อยคอเม่ใบสีนั่น เดี๋ยวแต่จับให้เปิ่งเลยครับเ้ยตัวที่มันออกไปแล้วแต่เ่จับให้นะครับจับเฉพาะตัวที่เหลืออยู่นะครับออกถูกทุกงมดนะครับถูกทุกหมดถ้าเล่นไป้อมก็ชอบกัลองเอาไปอีเกาะเปียนะจับคูบางอิกน้ำกระเด็นเนาะครับเนาะบอมก็ชอบกะบพวกเหล่ากับพันธ์นะครับอ่ะปูมีแขกครับดอกไปข้าง่างคนห้องดอกไม้เป็นการนลี้งที่วี พี่น้องฟังอีกเช่นนึงนะครับสําหรับตัวเลขที่เสาต้นคูณนะครับให้ถึอทุกงวดนะครับแต่ว่าพี่น้องอาจจะไม่ค่อยได้เห็นคลิปหลายเนาะแต่เอ็ดมินมาไทยกับประไทยทุกเขียวนะครับทุกงวดเราก็ถือทุกงวดย้อนกลับไปเบังคลิปเกาๆได้เนาะครับเนาะตัวเลขก็ไม่ได้หลายตัวนะครับแล้วก็เอ็ดมินก็จับถึกทุกงวดที่หลีจับให้หัดใดก็ถึงหววนั่นเอาหววนี้ล้วงบึงทันทีเขามาไม่ยังประัานได้หูจัก เสาต้นคูณนะครับหรือว่าแอดมินเอิ่นว่าเสาเงินล้านหมดแหละเพราะว่ามันถือทุกงวดอิเลีครับพี่น้องสถานที่ตรงนี้นะครับก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับซึ่งตรงที่ตรงนี้นะครับเป็นคล้ายๆกับเป็นภูมิภูมิเก่าเนาะเป็นเป็นสถานที่ถ้าแม่นปกติแล้วกลางคืนกันสิบ่ค่อยมีคนกล้าเข้ามาปานนด้หรอกครับอันนี้หลวงปู่เป็น ทีส่วนบุคคลของหลวงปู่นะครับเป็นทีของโยมโยมพ่อโยมแม่ของหลวงปู่นะครับเพิ่นก็เลยได้มสาสังตรงนี้นะครับมสาสังอยู่ตรงนี้หลวงปู่ก็มาปฏิบัติธรรมอยู่นี่นะครับครับดจังได้ก็ตัวเลขตามนั้นนะครับเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิง่งมักชอบจังค่อยเอานะครับบ่มักก็ชอบกับเบิ่งแล้วกับพันๆน,นะครับแต่แอดมินยืนยันได้ว่าถูกทุกงวดเท่าที่แอดมินไทยทำมานี่ เลขที่สานั่นแหละครับถือตั้งแต่ปี64มาคุณเห็นว่ามาหยุดอยู่พักหนึ่งช่วงที่ว่าโลกโควิดระบาดหลายนะครับหลวงปู่กเลยปิดบ่รหลับดัดโนมนะครับตอนนี้หลวงปู่เปิดแล้วนะครับเปิดแล้วแอดมินกับมาไทายทําได้นะครับแต่ช่วงได้น้ำหลากน้ำขึ้นกับมาบ่ได้อีกนะครับเพราะว่าน้ำน้ำจะถ่วมเบิแต่ตรงนี้บ่ทถ่วมนะครับเป็นเป็นโน้นสูงนะครับเพราะว่าบริเวณทางนี่จะเป็นลำาสะแทรนะครับ ียกออกมาจากม่น้ำมุ้นคุณนะครับปูนจอกแหนเต็มอยู่คุณด้านหลังนะครับเนาะแต่ต่อไปนี่ฐาน้ำเพรา่วมแอดมินมาตามให้ทุกงวดนะครับครับมักชอบกะอยเอาเด้อครับเด้อแต่ว่ากะอยากให้พี่น้องได้นั่นละนะครับเนาะมาตามให้ตามให้ทุกงวดนะครับสําหรับทันที่รอเหลขกซองอยู่วันเสาร์นะครับมีนัดกันวันเสาร์แอดมินอาจจะไล่สุดหรือว่าคิดเป็นคิดให้ครับพี่น้องได้รับชมอีกท่หนึงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามทั้งช่องนะครับแล้วก็เป็นกําลังใจให้นะครับกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทันทีเข้ามารับชมใหม่นะครับเวิ่งเล็วมากแล้วนะครับกฝากกดติดตามที่สําคัญอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะประผาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับกับตัวเลขเสาไม้ คูณนะครับหรือว่าเสาเงินล้านนะครับกา่ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ